เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของทะเบียนราษฎร์มาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสนะครับ มีรายละเอียดอย่างไรลองมาดูนะครับ การจดทะเบียนสมรสนะครับ สถานที่ติดต่อเนี่ยท่านสามารถติดต่อในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ เอกสารหลักฐานที่ใช้ 1 ก็คือบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ 2. สำเนาหนังสือเดินทาง กรณีที่เป็นชาวต่างประเทศนะครับ 3. หนังสือรับรองสถานภาพบุคคล จากสถานทูตหรือกงสุลหรือองค์การของรัฐประเทศนั้นมอบหมายพร้อมกับแปลด้วย กรณีชาวต่างประเทศจดทะเบียนสมรสนะครับ 4. สำเนาทะเบียนบ้านฉบับจริงนะครับ นี่คือเอกสารต่างๆที่จะต้องใช้ และในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้และติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ